สนับสนุนโดยลอตเตอรี่พลัส รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ลอตเตอรี่พลัส
เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ เบา ก็เลี้ยงกันแบบนี้เราทุกปีนะก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะปีที่แล้วก็ไป
ได้ไหมคะ
ไปที่ไหนอะ
พัทยา
พัทยา พัทยาก็ดี
ทะเล
นะครับปีนี้เราก็เปลี่ยนมาที่จันทบุรีบ้างเริ่มต้นจากถือว่าฟังคนแก่ชวนคุยนะนะครับเริ่มต้นจากไอเดียที่ว่าอยากไปนอนโฮมสเตย์
ไม่รู้เรื่องเลย
โดยที่เปิดจาก YouTube อย่างเดียว ซื้อคำเดียวว่าคือกินปูดูเหยี่ยว
ไม่รู้เลยเพราะจะพอตอนไปจะมีเหยี่ยวหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องรู้อย่างเดียวว่ากินปูดูเหยี่ยว
ลูกจะตกน้ำหรือเปล่า
ขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆวันนี้ก็เหมือนกับเราก็เป็นเหมือนครอบครัวนะอันนี้ก็จะเป็นฝั่งครอบครัวทีมงานเรานี่ก็เป็นครอบครัวเราที่เป็นญาติพี่น้องเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ
เลยคุณเสียดาย
นี่ค่ะ
อ่า
น้ำหอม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 
น้ำหอมน้ำหอม อ่า
อ่าพี่นกนะเออเฮ้ยเออไม่น่าเชื่อพี่นกแก่สุดในงาน
ก็เน้นน่ะ
ไม่แต่ข้างหน้าเขาอ่อนมากนะ
ก็รู้แต่เขาก็ไม่อยากให้เน้น
พี่นกเหมือนสี่สิบกว่าเองไม่ถึงห้าสิบด้วยซ้ำพี่นก ขอบพระคุณมากครับพี่นกอ่า
ไปด้วย
โอเค อ่าพี่โอจับ
เออ
นะเดี๋ยวโอจับของเรามีชื่อลูกแขกไหมลูกอ่าลูกแขก
คูณห้านะลุงแขก
อ่า
ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ ต้องเอาของส้มโอให้ให้ เอาของส้มโอให้ลุง
เอาส้มโอ้ส้มโอให้ลุงแขกอ่าโอเค อ่าส้มโอให้ลุงแขก
โอ้ยสาธุลุงแขกจับต่อ
ลุงแขกจับต่อ ทุกปีมันต้องมีพระเจ้าตัว
เออ
ป๋าออส เป็ดน้ำมาเป็ดน้ำได้ของลุงแขก
เอาไหมหรืออยากได้ของคนอื่น
ลุงแขกแจก
มันครอบครัวเดียวกัน
อ๋อ
โอเค ดึงมาดึงมา
ทีฟาว
อะไรอะไร
ทีฟาว
ใช่ไหมอะไรคืออะไรเอ่ยนะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เป็นที่พ่นหมอก
ข้างใน หมอกแล้วหมอกหมอกเป็นไงป๋า
หอย พี่เล็กก็จะให้เล่นนี่ไงก็
อ่านี่นะ
มันมีที่พ่นนี่ไงเห็นไหม
อ๋อคืออะไรอ่ะ อ๋อตะลิ่งมือถือโอเค
เตารีดไอ้น้ำ แบบกล่องเดียวกันปะวะ
มาจากที่เดียวกันเซ็นทรัล
ได้
ใช่แต่ว่าคนละสาขาเพราะว่า
เซ็นทรัลอินวิวด้วย
อีทวิว
ไม่ไม่อันนี้ไปซื้อเวสวิวไปสาขาใหม่เลย
ที่ไหน
เวสวิว
เวส
จับชื่อป๋า
เอาจริงแล้วกูอยากได้ชิ้นเนี้ย
ออกป๋าไปเลย
กูอยากได้ชิ้นของใครไม่รู้นะนี่นะ
อ่ามันหนักเรื่องไง
ให้เดานะว่าน่าจะเป็นเก้าอี้สนาม
อ่ะ ไม่ใช่
อ้าว
ไม้ถูพื้น
จุด
โอ้มองเห็นไหมล่ะ
ส่องสิไกล
เอ๊ะตั้นตั้นตั้น
เออ
ๆไอ้ตั้งนะไอ้ตั้งนะมาไอ้ตั้งไอ้ตั้งมา
อ่ะตั้นมาตั้นมา รับของรางวัลของลุงโก้
เราของพี่โก้ว่าเสียแอร์หายไปตัวที่ว่า
แอร์ชั้นไหนบอกด้วยนะ
แอร์ชั้นเอาแอร์ชั้นไหนไปให้ครับชั้นล่างอ๋อถือว่าหายไปตัวนี่
โอ้ มีหน้าล่ะกูนั่งสองคนร้อนจีเลย
โอเค เฮ้ย
ไม่ใช่ดิเอออ่ะ
อาต้าจับ
ตั้นจับ มอบของตั้นให้กับ
เดี๋ยวพี่ต้าไปเอาที่พี่โก้ที่ออฟฟิศนะ
โอ้ย
อ่า มันใหญ่มากมันใหญ่มาก
รถ
เป็นไรวะ
ของดี
ไอ้เขาอีกแล้ว
อะไรวะ ไอ้เหี้ย
เจอกูแน่
คุกกี้ในตำนาน
เจอกูแน่
เฮ้ยแต่มีอีกมีอีก
มี
มีอีก เอาถือไว้ก่อนนี่คืออะไร
ยังดีนะเป็นอิมพีเรียนอ่ะ
อะไรไหม
กระติกนำ
แก้
ตั้ง้
ว
แก้วก็คือกินกับคุกกี้
แก้วสตาร์บัค
อ๋อกาแฟ
อ๋อเกี่ยวคุกกี้อ่าโอเคโอเค
โอเคโอเคกับคุกกี้ เอา
ซื้ออะไรมาวะ
เอาพี่ป้าป้าช่วยถือให้ เอาไปดูที่พี่ปาวานจะได้อะไร ได้ไหมแกะได้ไหมลูกแกะยากซะด้วยโอ้โห
เขาห่อมาแน่น
เหมือนจะไม่อยากให้
โอ
ของปาวานข้
ย
นี่
องปาวานของปาวานขอบ่คุณก่อนขอบคุณ
นี
ยอด
ขอบคุณครับ
อ่าประวัติจับประวัติจับ
นี่ สะพายได้หลายแบบเลยลูก
ประวัติจับ
อ่า
เอาปาวานจับปาวานจับปาวาน
ปาวานมาจับลูกของ
ประวัติจับ
จับ
ขวัญของปาวานอ่านด้วยนะลูกอ่านด้วย
พูดด้วย
ใครเอ่ย อ่าชื่อ
ของใครของใคร ชื่ออะไร
อ่านไม่ออก
อ่านออกชื่ออ่านออก
ออก
ใคร ใคร
เอ็มอา
ใช่พี่เอ็มได้
อ่
ถูก
ได้
า
ลูก สี่กล่องห้ากล่องอ๋อเดี๋ยวหกชิ้น
อ่าเป็ดน้ำครับ
เป็น
อ้าวเป็นน้ำ
อ้าว
เราแลกกันในกลุ่มเหรอ
เอ็มให้เป็นน้ำ
ไอเอ็มให้เป็น
คืออะไร
เหมาะมันไม่ค่อยเหมาะกับเด็กเท่าไหร่
มันคืออะไรอ่ะ
ให้แม่
อ๋อไม่ให้แบบนี้อ่ะโอเค
หรือหรือใครอยากได้ประมูลได้จากหลานนะ
อ้าวเป็ดจับก่อนเป็ดจับก่อน
อ่ะพี่พี่น้องให้ให้ให้ป้าแหม่มลูก
อ่า
แม่ให้แม่แม่แม่ไม่ได้หวย
แม่
อ่าพี่เป็ดเอาให้
อ่าพี่เป็ดเอาให้ป้าแหม่มลูก
แม่แม่ก็ขอบคุณด้วย สวัสดีด้วยสวัสดีด้วยสวัสดีด้วย
อ้าว
โอ้ทองคำแท่งอ่ะ ตั้มในนั้นน่ะเป็นการ์ดที่พี่เก่งแม่งสะสมมา
โอ้โหจะหยิบการ์ดกูนี่ไปหลายหมื่นเลยนะ โอ้โห
เอาไปด้วย เอาไป ความพยายามอยู่ที่ไหนความ
แล้วต่อแถวครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาห่วงเอาไปค่ะลุงไปลูกอ่าเอาห่วงคืนลุง
อ่าอันนี้ไม่ได้นะนี่ออกไปแล้วนะ
ไม่มี มาค่ะ
เฮ้ยเห็นตังค์เว้ยเห็นตังค์เว้ย
โอเคโอเค
เอ้ย เอ้ยไปต่อหลังเลยนะคะไปต่อแถวก็ได้นะคะยังเหลืออีกเยอะค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้หนีเก่งว่ะ
ยังค่ะเหลืออยู่สามห่วงพี่น้องสู้สู้
โอ้โห เหลือเหลือหน้าข้างหลังหน่อยให้เพิ่มตังค์เพิ่มตัวหน่อย
นิดเดียวค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โอ้ย
โอ้ยยากเย็นใช่ไหม
ดี
เฮ้ย เฮ้ยไปวืดอ่ะ ไปวืดอ่ะ วืดอ่ะ เรียบร้อย โชว์เลยโชว์เลยเท่าไหร่เท่าไหร่
เหลือรางวัลสุดท้ายรางวัลหมดอันนี้แล้วเปลี่ยนเล่นเกมอื่น เหลือรางวัลสุดท้ายอุ้ยเบิร์ดเบิร์ด
เออนี่ล็อก
อันนี้ป๊าป๋าเขาเพิ่มให้ รางวัลเลยมันออกมานอกกลวย
มันต้องอย่างนี้ไอ้พวกนี้ไม่เข้าพวก
เดี๋ยวหมดแล้วเอายายอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเอายาย
จับคนละใบได้พี่ป๋องเลือก
นี่นี่นี่
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นห้าอันเนี้ยเป็นห้า
นี่ เป็นห้า
ถ้าข้างล่างมี มีห้าใบเราเอาสี่ใบที่วาง
กระป๋องละร้อย
มันต้องอย่างนี้ไอ้พวกนี้แม่งไม่เข้าขั้ว
โอ้โหโอ้โห วางข้างบนเลยป๋อ
เดี๋ยวนี่มันก็ต้องวางกักเองก่อน ไม่ต้องเป็นโค้ก แฟนต้าสไปร์ นี่ basic เลย โอ้ยไม่ใช่เว้ยพี่ป๋องมันถนัดข้างนี้ ถูกป่ะ อย่ามาเหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยม
ว้า ไม่ได้
เดี๋ยวนะ สองกระป๋อง
อย่างไรพี่ป๋องอย่างไร
ห้ามบอกห้ามถามลูก
ลูกห้ามส่งสายตา ลูกห้ามส่งสายตา
อืม
ลูกมันยิ้ม
ของมามี ไม่ถูกเลย โอเค สองกระป๋อง ไม่ถูกเลย
โอเค
ช้าช้าช้านะ ช้านะ ช้านะ
เออแล้วแต่ไม่ถูกเลย
ถูกอันเดียว
พร้อมนะพร้อม
พี่พี่พี่ตะวันอย่าไปดึงข้าว
คุณนกสามัญ โอเค ตั้มเชิญ หวานว่าไง ว่าไงหวาน ว่าไง ไม่ถูกเลย เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ เบา
Sorry ass D J.
เออเดี๋ยวผมจัดการลุงแขกเข้าเข้าแถวเลยเข้าแถวเลย
ดวงนะ บอกก่อนนะแล้วแต่ดวงนะ แล้วขอ
เลือกเลยฮะเลือกเลย
You can get some.
กติกานะ
ฟังฟังกติกา
พี่ป๋องจะเป็นคนให้สัญญาณเป่า แล้วก็เป่า จะเป่าสั้นเป่ายาวเป่าน้อยไม่รู้ แล้วก็หยุด แล้วพี่เป่า ใครกระเด็นหยิบได้ก็หยุดเป่า
คือซองกระเด็นออกไป
อ่า
กระเด็นออกจากจาน
เรื่องการ
อ่า จะเป่ากี่ครั้งก็ได้
โอ้ยได้แต่ละบาท
พี่ป๋องก็จะสั่ง
นั่งเลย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  นั่งเลยนั่งเลย
ตัวนะเตรียมตัวนะ ตัวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวป๋าว่าพี่ผมบอกเป่า จะเป่า
นะเตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
You can get some.
เดี๋ยวป๋าว่าพี่ผมบอกเป่า กูจะเป่า
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะกล้องเตรียมตัวนะ
Sorry ass D J.
เอาหวานรอเป่าเลยลูกหวานรอเป่าเลย
เป่า ออกมาออกมา
อย่าปัดอย่ามือปัดนะ
You can get some. ยังไม่ออกนะยังไม่ออกนะ ยังไม่ออกนะยังไม่ออกนะ ยังไม่ใครออกนะโอเค เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ เพิ่งเช็ดหน้านะ เอาที่เหลือยังไม่ออกนะยังไม่ออกนะ เอาเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวอ่ะเป่า หยุด หยุดหยุดหยุด อ่ะของใครของใครออก ยังที่เหลือยังนะที่เหลือยังนะที่เหลือยังนะโอเคยังนะไปต่อ
เข้าที่เข้าที่เข้าที่
อ่ะเป่า
เป่าเป่า
เป่า หยุด ก็ออกแล้วก็ออกแล้ว
ขอบคุณมากเลยเปิดเปิด
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
อีลูกโก้เป่าใส่ได้
ตายแล้วสงสารว่ะ
มาเตรียมตัวจะหมดแล้วเร็ว
พี่โก้มาก่อนพี่โก้มาก่อนมายืนก่อน มายืนแถวนี้ก่อน
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดนะเปิดเจอคน อ่ะ หนึ่งสองเป่า
D J.
อ๋อ
ไอ้คู่นั้นไอ้คู่นั้นมันหันหน้า
ให้หลานหน่อยให้หลานหน่อย อ๋อ ไปตีไป ใครเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยใคร ของใครเนี่ยไป
อันนี้ของใครอ่ะ เป่าดิของใคร
ของใครอ่ะโก้ป่ะ
อะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
รอบสุดท้ายถ้าไม่ได้ดึงออกละรอบสุดท้ายรอบ
หายใจลึกๆแล้วเป่าเลยทีเดียวหายใจ
อย่าเพิ่งแกะนะลูก
หายใจลึกๆคือแล้วเป่าเลยพูดเดียว
หนึ่งสองสามเป่า
It's D J.
โอ้ยเป่าอย่างนั้นเป่าพูดดิพูดพูด เป่า
ยายยายมาจากไหนอะ
ไอผมไอผมก็คิดว่า
อยากให้มัน
You can get some.
โชว์ซองหน่อยโชว์ซองหน่อยโชว์ซองหน่อย
ได้เท่าไหร่ลูก ร้อยหนึ่ง
Sorry ass D J.
กินแล้วบอกตรงได้ยี่สิบบาทนะคุณป๋องป๋องตรง น้ำปลาไปป้ายปาก
ห้าร้อย
โอ้โห
หนึ่งร้อย
เราเป่าเราก็ไม่ได้เป่าแล้ว
นี่เป่ามันเต็มหัวมันเนี่ย
ไอผมก็มีอยู่
ห้าสิบบาท โอ้โห
เป่าตั้งนานอ่ะ
เฮ้ยไม่มีหน่วยฟรีด้วย มีหน่วยฟรี ประวันได้ไรประวันได้ไร หนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
พี่โอได้ไร เฮ้ยเฮ้ย
ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเดี๋ยวหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพัน
ไม่มี
ห้าร้อย เฮ้ยมีอะไรพูดไหม
ไม่ได้เลย ปีใหม่ สี่เกมไม่ได้เล่นได้เลย
You can get some.
ไม่ต้องยอมผมแล้ว
ช่วยไปดูดวงน้องหน่อย
Sorry ass D J.
สนับสนุนโดยลอตเตอรี่พลัส รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่ลอตเตอรี่พลัส
You can get some.